สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาเจอกันเนาะ พอดีหายไปนาน พาลูกไปเที่ยวมาครับ เพิ่งกลับมาเมื่อคืนเลย แล้วก็ หายไปนานแล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้กลับมา ทำคลิปใหม่ลงหน่อยดีกว่า ทีเนี้ยจริงๆอ่ะจะบอกว่าสไลด์เนี้ยผมเตรียมไว้ตั้ง2อาทิตย์แล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าเมื่อตอนต้นเดือนเนี่ยแบบยุ่งมากจน ไม่มีเวลา จะทำให้เสร็จ แต่ว่าก็ คิดว่า อาจ จะช้าไปนิดนึงนะ แต่ว่าผมคิดว่าอย่างน้อยก็ยังมีประโยชน์อยู่ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไม ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้มันไอเดียมาจากตอนที่ Deepseek มันออกมานะครับ แล้วก็หุ้นลงอะไรนะช่วงนั้นใช่ไหม แต่ทีเนี้ย ผมจะอธิบายว่าทำไม วันที่เป็น Black Monday วันนั้นนะที่เขาบอกว่า Deepseek มันออกมาเนี่ยแล้วแบบ หุ้นมันลงแบบ เยอะมาก ทุกคนตื่นตระหนกกันหมดเนี่ยผมเฉยๆกับเรื่องนี้มาก แล้วจริงๆผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำ นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวเรื่อง AI กันนะวันนี้ว่า ผมมองยังไง แต่ทีเนี้ยจะบอกว่าผม disclaim ก่อน ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่อง AI นะครับ ผมไม่มีความรู้ด้าน AI จริงๆจังๆหรอก แต่ว่า ผมในฐานะนักลงทุนเนี่ย ผมคิดว่า เอ้ยมันทำความเข้าใจได้ไม่ได้ยากขนาดนั้น ถ้าในเรามองจากแบบ big picture เนาะ เราไม่ได้เป็นคนแบบไปลงไปทำ AI หรืออะไรแบบเนี้ย แต่เรามองจาก big picture เรามองว่าธุรกิจแบบไหนที่มันน่าลงทุนอย่างเงี้ย ผมว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนที่เราจะไปลงเรื่อง AI เงี้ย เราย้อนกลับไปสัก100กว่าปีที่แล้วก่อนเนาะ ตอนที่ เครื่องจักรไอน้ำนะครับ มันมีการผลิตออกมาเป็นครั้งแรกนะ น่าจะใครเจมส์วัตต์ใช่ไหม ก็ ถ้าเรามองเปรียบเทียบอะ สมัยนั้นอะเครื่องจักรไอน้ำเนี่ย มันก็คือ จากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องแบบ ใช้พละกำลังใช้กล้ามเนื้อเราในการทำงานอะไรพวกนี้ถูกปะ เพราะมันมีเครื่องจักรพวกนี้เข้ามา เครื่องจักรพวกนี้มันก็ทำหน้าที่แทนกับกล้ามเนื้อของเราถูกปะ แทนพลังแขนแทนพลังขาของเรา เราจะเห็นใน100ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นวิวัฒนาการออกมาพวกนี้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องจักรในการยกของ การขับรถ รถที่มันเคลื่อนที่อย่างเงี้ยมันก็เป็นเครื่องจักรชนิดหนึ่งถูกไหมครับ แต่โอเคมันไม่ใช่ มันเปลี่ยนจากไอ้น้ำแล้วมันเปลี่ยนจากสื่อจากไอ้น้ำมันเป็น พลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานน้ำมัน เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ คีย์หลักของมันอ่ะ มันก็คือการทำงานด้วยการใช้เครื่องจักรถูกไหม ถ้าเรามองกลับไปอ่ะ เราจะเห็นว่าเครื่องจักรเนี่ยมันเข้ามาแทนกล้ามเนื้อของเรา แล้วสิ่งที่เรากำลังพูดถึง AI ตอนนี้ AI เนี่ยมันทำงาน แทนอะไรของเรา มันก็คือทำงานแทนสมองของเราถูกปะครับ มันคือจริงๆมันต้องบอกว่ามันคือเรื่องเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันทำงานคนละส่วนกัน AI มันทำหน้าที่ในการคิดแทนเราว่า เอ้ย มันจะทำอะไร ลองนึกถึงสภาพไอ้ Humanoid ของ Tesla ก็ได้หุ่นยนต์ที่ Tesla เขากำลังโปรโมทอยู่ตอนนี้ นึกออกปะ AI ของ Tesla มันประมวลผลแล้วมันจะบ่งบอกมันเหมือนสมองอะว่าเฮ้ยเครื่องจักรตัวหุ่นยนต์ตัวนั้นนะตัว robot นั้นนะต้องเคลื่อนที่ยังไงต้องใช้แรงขนาดไหนยังไง มันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่เรากำลังแบบบูมเรื่อง AI กันมากเนี่ยจริงๆแล้วอะ AI อะมันทำหน้าที่แทนสมองเรา ครับ พอเราเข้าใจภาพอย่างนี้ปุ๊บอะ เราจะเริ่มเห็นภาพได้เวลาเราวิเคราะห์หุ้นหรือเวลาวิเคราะห์ business ที่เกี่ยวกับ AI เนี่ยเราจะเห็นภาพได้ง่ายขึ้นว่าอ๋อ AI ตัวนี้มันทำงานอะไร นะครับ โอเค ทีนี้เราเข้ามาสู่ส่วนของ AI Stack แล้วนะครับ ก็คือตัว Technology Stack อันนี้จริงๆอ่ะมันออกมานานแล้วแหละ ออกมาตั้งแต่ปี 2022-23 แล้วที่ ตัว GPT มันออกมาใหม่ๆเนาะก็มีคนทำออกมาแล้วให้เข้าใจได้ง่ายคือผมอ่ะ เห็นตัวนี้ตั้งแต่ตอน 2023 แล้วผมรู้สึกว่าแบบ พอผมเห็นภาพอันเนี้ยผมรู้สึกว่าแบบเอ้ยทุกอย่างมันเคลียร์หมดเลยอ่ะมันเคลียร์ว่าเฮ้ย AI เนี่ยมันทำงานยังไง Stack เทคโนโลยีมันเป็นแบบไหน นะครับถ้าเราเข้าใจ รูปภาพเนี้ยทั้งหมดอ่ะ เราจะเห็นภาพค่อนข้างเยอะเลยว่า มันทำงานยังไงเนาะเราย้อนกลับไปอินเทอร์เน็ตก่อนก็ได้อินเทอร์เน็ตมันก็จะมีเมื่อก่อนมันก็จะมีพวกแบบโมเด็มพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ ข้ามมาถึงเรื่องของพวกคอมพิวเตอร์ทั้งหลายถูกป่ะแล้วก็ ข้ามไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นพวกแบบแอปพลิเคชันทั้งหลายถูกไหมครับ AI เนี่ยมันทำงานเหมือนกัน นะครับ Stack ของ AI อย่างเงี้ยหลักๆแล้วอะ มันก็จะเป็นแบบ4ส่วนอย่างนี้คือตอนแรกที่ผมตอนแรกถ้าไม่มี AI พวกเนี้ยผมก็แบบ ตอนที่ผมไปทำคลิปเนี้ยผมก็แบบเฮ้ยส่งมาให้ไอ้เมฆดูเมฆหุ้นเปลี่ยนโลก บอกเมฆเคยเห็นอันนี้ป่ะเมฆบอกไม่เคยเห็นพี่อะไรเงี้ยแบบเฮ้ย จริงๆอ่ะผมจะบอกว่า ภาพแบบนี้ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างของมันอ่ะมันทุกอย่างมันจะเคลียร์ค่อนข้างเยอะเลยในการวิเคราะห์ของเรานะครับ คือเขาแบ่ง AI Stack เนี่ยเป็น4ส่วนเนาะส่วนล่างสุดเนี่ยมันคือเรื่องของเกี่ยวกับ Data เกี่ยวกับอะไรพวกนี้ที่มันใช้ในการวิเคราะห์ทั้งหมด ใช่ไหมพอ ข้ามขึ้นมาจากขึ้นข้างบนมาจากของที่มัน on top data ขึ้นมาเนี่ยคือพวก infrastructure ทั้งหลายก็เป็นพวก hardware หรือพวก cloud computing ทั้งหลายที่มันใช้ในการประมวลผลทั้งหลายนั่นแหละ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นพวก AI model ก็พวก GPT พวกอะไรพวกนั้น นะครับ แล้วก็ข้างบนสุดเลยมันคือเรื่องของ application โอเค เดี๋ยวเราจะลองไล่ไปทีละ step เนาะแล้วเราจะได้เห็นภาพกันมากขึ้นนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของอันล่างสุดเลยเนาะเรื่องของ Data เนี่ย คือเราต้องเข้าใจก่อน AI ที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันตอนนี้ key หลักของมันเลยก็คือคนที่ทำโมเดลเขาต้องเอา Data นี้ไป train ก่อนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น AI จะดีหรือไม่ดีจะเก่งหรือไม่เก่งจะ powerful หรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่ว่า Data ที่คุณมีอ่ะมันดีมากน้อยแค่ไหน นะครับ Data พวกนี้มันสำคัญยังไง ตรงที่ว่าถ้าเราเอา Data ที่ไม่ดีใส่เข้าไปเยอะๆมันก็ทำให้ AI มันเพี้ยน เหมือนที่เราจะใช้คำว่าไอ้พวกอะไรฮอลลูอะไรพวกนั้นกันใช่ไหมครับ เพราะงั้นอะภาพตรงนี้ก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือใคร กวาด Data เข้ามาได้มากๆ แล้วก็ มีคุณภาพเยอะๆ มันก็จะช่วยส่งผลให้ AI ตรงนั้นอะมันดีขึ้น นี่คือสิ่งที่มัน เราเห็นว่าทำไมคนที่ทำ AI โมเดล ช่วงแรกๆ ปี 2 ปีแรกอะ คนที่มาก่อน มักจะเป็นคนที่ สามารถที่จะเก็บ Data ในอินเทอร์เน็ตได้เยอะ เราก็จะเห็นพวก GPT ที่เขาไปกวาด Data มา แล้วก็เริ่มช่วงหลังแล้วเราจะเริ่มเห็นว่ามันมีการฟ้องร้องจากพวกสำนักข่าว ว่าเฮ้ยคุณเอา Data เราไป train อย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ได้อนุญาต ใช่ไหมครับ Google ก็ทำ Data ก็มี Data อยู่แล้วทั่วโลก ใช่ไหม มีใครอีกอะ Meta ก็มี Data ของตัวเอง ที่เขาเอามาใช้ใน train AI ก็คือไอ้พวกใน Facebook Instagram อะไรทั้งหลายนั่นแหละ Grok ของ Elon Musk นี่ก็เขาก็มี Data ของ Twitter แล้วทุกคนก็ไปกวาด Data ของอินเทอร์เน็ต มา train AI ทำให้ AI ตัวเองมีประสิทธิภาพ เพราะงั้น Data เนี่ยจะเป็น key สำคัญ ยุคหลังจากนี้พอเริ่มตอนนี้ คนที่เป็นเจ้าของ Data เริ่มรู้แล้วว่า Data ตัวเองมีค่า เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือคนที่เขามี Data จะเริ่มปิดแล้วไม่ให้มาดูด Data ไปง่ายๆแล้วคุณอยากได้ Data ไป train คุณอยากได้ AI ของตัวเองเก่งใช่ไหมให้ตัวเอง มี Data ที่ดีอ่ะคุณก็ต้องไปซื้อมาซื้อ Data ของเรา เราจะเริ่มเห็นสำนักข่าวทั้งหลายเริ่มปิดไม่ยอมให้ทุกคนมากวาด Data ละคุณอยากได้เอา มาซื้อเข้าไป ตัวที่ได้ประโยชน์ตรงนี้เต็มๆเลยนะที่ผมเห็นตอนนี้นะแล้วหุ้นก็ขึ้นมาดีมากแต่ว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้ขึ้นมาดีเฉพาะส่วนของเรื่องนี้แต่ว่ามันมี revenue จากการขาย Data นี้ได้เยอะพอสมควรเลยก็คือ Reddit ไปดูราคา Reddit นี่ขึ้นมา พอสมควรเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราไปดูในส่วนของไส้ในนะ revenue อันหนึ่งมันจะมีอัน revenue อันหนึ่งที่มันบอกว่ามันขาย Data หนึ่งปีหนึ่งหลายสิบล้านเหรียญนะครับขายให้กับ Google ขายให้กับ GPT ขายให้กับพวกเนี้ย เพราะว่า Reddit เนี่ยมี Data ที่มีประโยชน์เยอะมากในการเอามา train AI นึกสภาพดูเวลาเราถามอะไรไปบางอย่าง กับ GPT ถามกับ Gemini อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไปเอา คำถามเราเนี้ยไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตใน Data ที่เขามีเงี้ยแล้วมันก็ พ่นออกมาเป็นคำตอบให้เรา นะครับ Data ที่มันมีประโยชน์พวกนี้จะทำให้ AI ตัวนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ ที่ผมบอกผมไม่ใช่เซียน AI นะผมเป็นนักลงทุนเพราะฉะนั้นอ่ะผมพยายามจะเอา key หลักๆของมันออกมาให้ดูเฉยๆว่าData เนี่ยเป็น layer ที่มีประสิทธิภาพมากแล้วก็ มีส่วนสำคัญใน stack อันนี้นะครับ ก็ เวลานึกถึงถ้าให้นึกถึงประโยชน์จริงๆอ่ะนึกถึงแบบหุ้นที่มันได้ประโยชน์จริงไง Reddit อย่างเงี้ยได้ประโยชน์แน่ๆ Google ได้ประโยชน์แน่ๆนะครับ แต่ว่า Google มันอาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เรามีอย่างเงี้ยเราไม่ให้คนอื่นนะ เขาก็มี Data ที่มีประโยชน์ของตัวเอง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ Data ก็จะเป็นส่วน layer ที่มันแบบสำคัญมากๆแล้วก็อยู่ล่างสุดของ ทุกๆอย่างเลยเพราะถ้า คุณไม่เริ่มจากการที่มี Data ของตัวเอง หรือไม่มี Data ที่คนอื่นไม่มีอ่ะ AI ของคุณก็จะ เหมือนเหนือคนอื่นไม่ได้มีอะไรดีกว่าคนอื่นเลย ครับ โอเคเรา shift ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะก็จะเป็นในส่วนของ Infrastructure นะครับ Infrastructure เนี่ยจะบอกว่ามันเป็น เวลาคนพูดถึง AI ก่อนหน้านี้ปี 2023 2024 เนี่ยตัวนี้คือ star เลย ถ้าจำได้เนาะมันคือ star เลยเพราะว่าอะไร มันคือ อะไรคือ Infrastructure บ้างก็คือพวก Cloud ใช่ไหมพวกrepository ก็คือว่าพวก Open Source อย่างนี้ก็ไปฝากโมเดลกันไว้ในพวกแบบ Hugging Face อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ พวกฮาร์ดแวร์ที่เราจะเห็นพวก CPU พวก NVIDIA ได้ประโยชน์เต็มๆ Data Center Cloud ใช่ไหมครับ แล้วก็พวก Energy เพราะว่าการรัน ของพวกนี้มันก็ต้องใช้ Energy ใช่ไหมเราก็จะเห็นพวกนิวเคลียร์พวกอะไรมันเริ่มมากัน นะครับ ตรงเนี้ยมันคือ star เลยใน 2023-2024 เนาะก็ผมว่าทุกคน ที่อยู่ในวงการนักลงทุน แล้วก็เห็นพวกAI หุ้น AI อะไรที่มันมาเนี่ยจะเห็นตรงนี้กันเยอะละนะครับก็พวกฮาร์ดแวร์พวก cloud เป็นหลักนะครับ โอเคเราขึ้นมาอีกข้างบนอีก step หนึ่งนะครับก็คือพวก AI model เนาะก็เราจะเห็นอันนี้คุ้นเคยกันระดับหนึ่งแล้วล่ะก็คือพวก GPT นะครับไม่ใช่ ChatGPT นะเราพูดถึง GPT คือตัวโมเดล นะครับ ตัว Llama นี่ก็เป็น AI model แบบหนึ่งนะครับ ถ้าของค่าย AWS ก็จะเป็นพวก Claude ใช่ไหมครับ ของ Elon Musk ก็จะเป็น Grok เนี้ยGoogle ก็จะเป็น Gemini เนี่ยพวกนี้คือ AI model ทั้งหมดครับมันก็จะ sit on top AI infrastructure ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง GPT ตัวโมเดลเนี่ยหน้าที่ของมันก็คืออะไรมันก็คือทำการ รันในพวกโมเดลพวกนี้แหละออกมาให้เรานะครับ ก็ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆอันหนึ่งก็คืออย่างพวก Perplexity อย่างเงี้ย Perplexity เนี่ยเป็นแอปจะอยู่ข้างบนสุดเลย แต่ Perplexity เนี่ยมันก็จะให้เราเลือกได้อย่างไงว่าจะรันด้วยโมเดลอะไร ถ้าใครนึกออก ใช่ไหมเราก็จะเลือกได้ว่าจะรันบน GPT 3 3.5 4 O4 อะไรอย่างเงี้ย เออมันก็จะเลือกโมเดลได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานึก โครงสร้างของมันออกเงี้ยเราจะเห็น อ๋อโอเค เข้าใจละ คือตัวแอปพลิเคชันก็คือส่วนหนึ่งส่วนบนสุดที่เราใช้งาน user ใช้งานกัน แต่มันจะรันด้วยโมเดลอะไร มันก็สามารถที่จะเลือกได้ จะรันด้วย Llama นู่นนี่อะไรก็ว่าไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก step หนึ่ง เพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ในส่วนของโมเดลอย่างเงี้ยเราก็จะแบ่งหลักๆได้คร่าวๆ ก็จะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ คือเป็นแบบ proprietary model หรือเป็น open source model จริงๆ ไอ้พวกอย่าง Claude หรืออย่างGPT Gemini อย่างเงี้ยจะเป็น proprietary ทั้งหมดเลยOpen source นี่หลักๆ เลยที่เราเห็นกันแบบ แพร่หลายที่สุดเลยก็จะเป็นของ Llama ของ Facebook ของ Meta นะครับ มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับของ AI Stack นะครับ ก็คืออยู่ส่วนที่อยู่บนสุดเลยก็คือส่วนที่ user อย่างเรานี่แหละ จะเป็นใช้งานเป็น interface ที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ ก็ หลักๆเลยก็อาจจะแบบพวก แชทบอททั้งหลายที่เราเข้าไปพิมพ์ใส่กับเขาไปนั่นแหะคือแอปพลิเคชันทั้งหลาย นะครับ อย่าง ChatGPT เนี่ยผมต้องบอกว่า ChatGPT อ่ะจริง ๆ แล้วต้องบอกว่ามันคือแอปพลิเคชันถูกไหม ChatGPT เป็นแอปพลิเคชันที่รันด้วยโมเดลอะไร เราก็ต้องไปดูอีกทีว่าจะเลือกอะไร สังเกตดูเวลาเราใช้ ChatGPT มันก็จะบอกว่า ถ้าคุณใช้ฟรีจะได้รันด้วยโมเดลแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณ เป็น ChatGPT แบบ plus หรือแบบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะรันด้วยโมเดลอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องแยกออก เราแยกออกมาก่อน นะครับ แล้วก็นอกจากไอ้ AI app ที่ end user อย่างเราอ่ะใช้งานแล้วอ่ะมันก็มีอีกฝั่งหนึ่งก็คือที่ไม่ใช่คนใช้งาน แต่เป็นแบบคอมพิวเตอร์ใช้งานกันเองก็คือพวก autonomous agent หรือ AI agent ที่เราพูดถึงกันอยู่นี่แหละ มันก็จะรันด้วย โมเดล แบบนี้เหมือนกัน ลักษณะเดียวกันก็คือ AI app เป็นคนใช้งาน AI agent คือ คอมพิวเตอร์ใช้งาน นะฮะ มันก็จะเป็นส่วนที่มัน อยู่บน on top เลย เป็นตัวที่ touch กับ end customer มากที่สุด นะครับ ก็โครงสร้างโดยรวมของมันนะ มันก็จะแบ่งเป็น layer แบบนี้ 4 layer โอเค ทีนี้เรามาเข้าสู่ key หลักของคลิปนี้กันแล้วว่า เอ้วันที่มันออก DeepSeek ออกมา DeepSeek มันออกมาเนี่ยDeepSeek มันอยู่ตรงไหน นะครับ ถ้าในรูปของผมก็ใส่ไปให้แล้วว่า Deepseek จริง ๆ แล้วอะถ้าเราเข้าใจโครงสร้างของมันเราก็จะรู้ว่า อ๋อ จริง ๆ แล้ว Deepseek มันคือ AI model นี่หว่า ถูกไหม Deepseek มันเกิดจากการพัฒนา on top มาจาก Llama อีกทีหนึ่งคือตัว Meta เนี่ยทำ Llama Open Source ออกมาใช่ไหมครับ แล้วก็เขาก็เปิดให้ทุกคนมาพัฒนาต่อได้ แล้ว Deepseek ก็เอาตัว Llama เนี่ยแหละ มาพัฒนาต่อมา fine tune ต่อนิดนึง มาทำ inference นิดหน่อย ให้มันออกมาเป็นตัวแอปพลิเคชันใหม่ที่ชื่อว่า Deepseek ด้วยการรันผ่านโมเดล AI ของเขานะครับ โอเค ทีเนี้ยวันที่มันเกิด Deepseek ขึ้นมา key ของมันคืออะไร คือทุกคนจะบอกว่า โอ้ Deepseek เนี่ยมันทำ AI model มาได้ถูกกว่าตัว GPT แบบ โอ้หลายสิบหลายร้อยเท่าเลย ถูกไหมครับ แปลว่าอะไร แปลว่าอ๋อถ้าอย่างนี้แสดงว่าทุกคนน่ะที่จะใช้งาน AI อย่างเงี้ย มันก็จะทำได้ถูกลง ถูกไหมผมไม่อยากจะลง detail นะ เพราะว่าผมกลัวผิดถ้าใครอยากจะเข้าใจเรื่องว่า Deepseek มันคืออะไรและมันทำงานยังไงอ่ะผมคิดว่าchannel หรือว่าคลิปที่อธิบายได้ดีที่สุดผมฟังมา ก็ผมว่าใน layer ที่คนทั่วไปแบบผมอะสามารถเข้าใจได้ง่ายอะน่าจะเป็นของนายอาร์มเนาะก็ลองไปดูของเขาได้เขาก็รีวิวมาให้ละนะครับ โอเค กลับมาของเราก่อน ทีเนี้ยคำถามมันก็คือ อ้าว ถ้าอย่างนี้ AI มันราคาถูกลง แล้วใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์ล่ะ ถ้าเราจำวันนั้นได้ วันที่วันจันทร์น่ะ ที่หุ้นมันลงแบบ NASDAQ มันลงไป 3-4%น่ะ คนที่ได้รับผลกระทบที่หุ้นแดงๆ หนักๆ ที่สุดวันนั้นน่ะ มักจะเป็นพวกไหนครับ พวกที่อยู่ข้างล่างถูกปะเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่า DeepSeek มันทำออกมา AI ทำ AI ออกมาได้ถูกจริงๆอ่ะ การใช้งาน Data Center ก็จะน้อยลง ใช่ไหมครับ การใช้งานฮาร์ดแวร์ก็จะน้อยลง ถูกไหมมันไม่ต้องใช้infrastructure เยอะขนาดนั้นไง มันเลยส่งผลให้ราคาหุ้นวันนั้นนะอย่าง NVIDIA เนี่ยลง ถูกไหมครับ พวก cloud เจ้าใหญ่ก็ลงพวก Energy ก็ลง เพราะว่ามันเข้าใจง่ายอ่ะ ผมว่ามันเข้าใจ ถ้าคุณเข้าใจภาพนี้นะ คุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมวันนั้นตลาด react แบบนั้น พวกคนที่ทำ infrastructure จะหุ้นลงกันหมดเลยวันนั้นอ่ะ เพราะมันแปลว่าอะไร แปลว่า อ๋อ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนมาใช้วิธีการ engineering แบบ DeepSeek กันหมดเนี่ย ก็ทำให้ infrastructure มัน require น้อยลงสิในอนาคต สิ่งที่มันเคยคาดว่า โอ้ AI มันจะใช้นู่นเยอะใช้นี่เยอะ มันก็ไม่จะเป็นขนาดนั้นแล้วถูกไหมหุ้นมันก็เลย react แบบนั้น แล้วถ้าใครไปดูนะ ถ้าใครไปดู react ของตลาดวันนั้นนะ พอตลาดมันเปิดหุ้นมันแดงเถือกทั้งกระดานนะ แต่ผ่านไปสักประมาณสัก 15-20 นาทีอ่ะมันจะมีหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะเขียวโผล่ขึ้นมาเลย เขียวแบบเขียวแบบ เขียวแล้วเขียวเลยอ่ะเขียวเข้มอ่ะ แล้วต่อด้วยวันอังคารนี้ก็เขียวเข้มแบบเข้มจัดเลย บวกกันตัวละแบบ 5-10% กันหมดเลย คือคนที่อยู่ข้างบน คนที่อยู่ข้างบนคืออะไรคนที่ทำ AI app คนที่ทำไอ้พวก AI agent ทั้งหลายเนี่ยมันเขียว แต่ว่า AI agent พอดีว่ามันอยู่เป็นแบบ ตอนนี้มันยังส่วนใหญ่มันยังเป็นพวกสตาร์ทอัพเป็นหลักเนาะ มันก็เลยจะมองไม่เห็น แต่คนที่ทำ AI app เนี่ยได้ประโยชน์กันเต็มๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะพอ AI model อ่ะมันราคามันถูกลงอ่ะ นึกสภาพดู ผมย้อนกลับไปให้ดูนะ วันนั้นนะมีคนแบบ ทั้งไลน์มาถามทั้งโทรมาถามผมหลายคนเลย คือแบบพี่แดมพี่แดม มองยังไงดี DeepSeek มันมา มันจะพังไหมมันจะนู่นมันจะนี่ไหมอย่างเงี้ยผมว่าแบบเฮ้ยถ้าคุณเข้าใจภาพนี้คุณจะไม่ต้องกังวลเลย โอเค คุณอาจจะต้องกังวลถ้าคุณถือพวก Infrastructure เนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบผมอะ ผมอะถือพวก Enterprise Software เยอะ ใช่ไหมครับ ก็คือคนที่มันอยู่ บนสุดอะคนทำแอปพลิเคชันอะ เออ พวกนี้มันได้ประโยชน์เต็มๆเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า AI มันราคาถูกลงอะ เขาก็ทำงานได้ง่ายขึ้นไง มันเหมือนกับพอของมันถูกลงก็แบบ อ้าว ก็ง่ายสิ เราก็พัฒนาเอา AI พวกนี้มาพัฒนาแอปพลิเคชันได้ ราคาถูกลงแล้วก็ขายของได้ง่ายขึ้น พอขายของได้ง่ายขึ้น use case ที่มันเกิดมันก็ถึงจุดคุ้มทุนได้เร็วขึ้น use case มันก็เกิดได้ง่ายขึ้น เกิดเยอะขึ้น ประโยชน์ของเรื่องนี้มันเลยมหาศาลต่อพวก AI app ผมอยากให้ลองย้อนไปในยุคอินเทอร์เน็ตสักประมาณปี 2000 เนาะ ทุกคนลองย้อนกลับไปปี 2000 ถ้าใครเกิดมาในยุคเดียวกับผมอะยุคที่แบบเราจะต่ออินเทอร์เน็ตเมื่อก่อนอะ จะเล่น MSN หรือว่าจะเล่น ICQ อะไรกันอย่างเงี้ย เราต้องต่อโมเดล เอ้ยไม่ใช่โทษเราต้องต่อโมเด็ม ถูกไหมตัว ที่มันแบบต่อไปแบบโอ้โหค่าเน็ตก็แพง ค่าโมเด็มก็แพง นู่นนี่แพงหมด พอมันเป็นยุคนั้นน่ะ พออินเทอร์เน็ตมันแพงอะ แอปพลิเคชันทั้งหลายที่มันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต มันก็มีน้อย ถูกไหมครับ use case มันก็เกิดได้น้อย พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะตลาดมันก็เล็กไง แต่พอเมื่อไหร่ที่ผ่านมาอีก10 ปีอินเทอร์เน็ตมันถูกลง ยิ่งพอมันเข้าสู่ยุค mobile อะทุกคนสามารถใช้สมาร์ทโฟนได้ง่าย ถูก ทุกคนมีสมาร์ทโฟน ตลาดมันใหญ่โตมโหฬาร คน user ใช้จากแบบหลัก10 10 20 50 ล้านคน มันขึ้นมาเป็นพันล้านคนน่ะ เพราะ อินเทอร์เน็ตมันถูกลง พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะ ตลาดรวมมันก็ใหญ่ขึ้น เพราะว่าทุกคน มันมารุมมาตุ้มมันใช้งานกันเต็มไปหมดเลย ตลาดรวมมันก็ใหญ่ขึ้น ถูกไหมเพราะงั้นคนที่พัฒนาแอปพลิเคชันทั้งหลายอ่ะ มันก็ได้ประโยชน์เต็มๆ ถ้าเราไปอยู่ยุคก่อนอ่ะที่ พวกแบบอินเทอร์เน็ตมันจะราคาแพงอยู่ต้องมีค่าเน็ตมีค่าโมเด็มอะไรอย่างเงี้ยคนที่ได้ประโยชน์เต็มๆมันนั้นคือคนที่ขาย infrastructure ก็คือพวกแบบ คนที่ขายโมเด็มใช่ไหมครับพวก Cisco พวก Oracle พวกอะไรพวกนี้ที่เขาแบบทำพวก infrastructure เป็นหลัก แต่ถ้าเราไปดูอ่ะยุคนี้เป็นยุคที่ อินเทอร์เน็ตมันราคาถูกมากทุกคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้หมดอ่ะ เขาทำแอปพลิเคชันเนี่ยคือคนที่ทำซอฟต์แวร์ value มันสูงกว่าพวกนั้นเยอะมาก ถูกไหมเพราะว่า มัน ตลาดมันจะใหญ่ขึ้นมโหฬารเลย พอเป็นยุคของ AI มันก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเลย ปี 2 ปีแรกเห็นป่ะคนที่แบบ lead ตลาดเมื่อปี 2023-2024 คือคนที่ทำ infrastructure เราเห็น NVIDIA เราเห็นพวก Big Tech Hyperscaler ทั้งหลายเพราะเขาทำ infrastructure ไง แต่ปีเนี้ยเป็นปีที่ผมมองว่า จริงๆผมมองว่าควรจะเป็นปีที่แล้วแล้วแต่ตลาดมันยังแบบเหมือนยังไม่ให้ value เท่าไหร่มันเพิ่งมาเริ่มให้ value กันปีนี้ก็คือพวกคนทำแอปพลิเคชันทั้งหลายพวก enterprise software พวกอะไรพวกนี้เป็นหลักนะครับมันก็เป็นคนที่ lead ตลาดถ้าเราไปดูอะ วันที่ Deepseek มันออก 2-3 วันแรกที่ Deepseek มันออกโอ้โหพวก คนทำ enterprise software พวกนี้มันขึ้นแบบเขียวแบบงงๆเลยอะพอร์ตผมก็ขึ้นแบบงงๆเหมือนกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่า พอ AI มันราคาถูกลงอะ มันได้ประโยชน์เต็มๆเลยเพราะ use case มันจะเกิดขึ้นมหาศาลคนจะใช้งานกันได้อย่างหลากหลาย มากนะครับ ก็ภาพมันก็เลยจะเป็นแบบนี้คือนี่คือทำไมเหตุผลที่ว่าวันนั้นนะผมไม่ได้กังวลเรื่องพวกนี้เลย ทีเนี้ยถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดของมันอีกทีหนึ่งเราก็จะบอกว่า ไอ้พวกทำไมผมชอบ Enterprise Software พวก Enterprise Software เนี่ยมันมี Data ที่พิเศษอย่างสมมตินะหุ้นที่ผมถืออยู่ CrowdStrike อย่างเงี้ย เขามี Data เกี่ยวกับการแบบเทรดเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย Data ตรงนี้มันเป็น proprietary data ของเขาไง กลายเป็นว่า โอ้ ดูสิ ใน layer ข้างล่างสุดเขามี Data ที่คนอื่นไม่มี Shopify มี Data ที่คนอื่นไม่มี Enterprise Software พวกนี้มันมักจะมี Data ที่คนอื่นไม่มี สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเขาก็จะเอา Data พวกนี้มา fine tune ให้ AI model ที่ราคาถูกลงแล้วอะ มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นขึ้นไปอีก แล้วเขาก็จะเอาไปขายให้ลูกค้าได้มากขึ้นเข้าไปอีก นี่คือ end game ของเรื่องนี้เลยนะสำหรับผมผมรู้สึกว่าถ้า AI มันราคาถูกลง แล้วตัวไหนที่มี Data เป็นพิเศษ ที่คนอื่นไม่มีอ่ะ AI ของตัวเองจะเก่งขึ้น ในราคาที่ถูกลง แล้วคนพวกนั้นอ่ะจะได้ประโยชน์เต็มๆ เพราะอะไร เพราะเขาอ่ะ touch อยู่กับ customer เป็นหลัก ทีเนี้ยพอเขา touch อยู่ customer ไม่ว่าเขาจะใช้ให้ทำเป็นแอปพลิเคชันให้ customer ไปใช้ ให้ enterprise software ให้ enterprise ทั้งหลายเอาไปใช้อ่ะเขาสามารถจะ develop ตัว AI agent พวกนี้ให้ User ของเขาใช้งานได้ด้วย นะครับ ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมวันนั้นอ่ะเราถึงเห็นว่า หุ้น Infrastructure ลงกันเยอะ แต่หุ้นที่มันเป็นซอฟต์แวร์มันขึ้นกันเกือบทั้งกระดานเลย ถ้าใครเข้าใจภาพนี้ เคลียร์เลย นะครับ โอเคหน้านี้ก็เป็นเกี่ยวกับ Ecosystem ของ AI Agent นะครับ ก็ผมเอามาจากของ คุณเจเรมา นะครับ ก็จริงๆก็คือเป็น VC ที่ผมไปลงทุนนั่นแหละนะครับ ก็คุยกับเขาแล้วก็เขาก็ให้ภาพประมาณนี้มา แต่ว่า ผมคงไม่ลง detail เนาะ เพราะว่าผมยอมรับว่าผมอาจจะยังไม่มีความรู้ขนาดนั้น ซึ่งส่วนใหญ่แล้วไอ้ หุ้นทั้งหลายที่เราเห็นอยู่ในนี้มันมักจะเป็นพวกสตาร์ทอัพเป็นหลักนะครับ ลง detail ไปผมกลัวผมจะผิดนะครับ แต่ถือว่าสไลด์นี้เป็นสไลด์แถมละกันนะครับเผื่อใครอยากจะเอาไปใช้เนาะ ก็จริงๆ key หลักมันก็จะคล้ายๆกัน กับเรื่องเมื่อกี้เนาะก็คือ เป็นเรื่องของ Data ถูกไหมข้างล่างสุดคือ Data เนี่ยสำคัญมากๆสำหรับเรื่อง AI นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของกับการ manage พวก AI agent ทั้งหลาย พวก application layer ทั้งหลาย แล้วก็เป็น ecosystem ที่ให้กับพวก marketplace สำหรับในการจะ touch กับพวก end customer ทั้งหลาย ก็ลองใครสนใจลองไปดูกันได้นะครับ แต่ขออนุญาตไม่ลง detail นะครับกลัวผิดจริงๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็สุดท้ายนะครับคุยเล่นกันนิดนึงแล้วกัน ก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่ลงทุนในหุ้น tech นะครับ โดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวกับ AI เนาะก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยใครทำอะไรอยู่ตรงไหน นะครับ ไม่ได้ลงในเรื่องของเทคนิคเป็นหลัก แต่ว่าเราลงในเรื่องของ overview ว่า เทคโนโลยีเนี่ยมันทำงานยังไง ประมาณนี้นะครับ ผม หวังว่ามันจะไม่ช้าเกินไป อย่างน้อยผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้แหละ ถ้าคุณตั้งใจฟังดีๆ เดี๋ยว หลังจากนี้ก็จริงๆจะบอกว่าใครมีไอเดียอยากจะให้ทำเรื่องอะไร แล้วผมคิดว่าถ้าผมมีประโยชน์แล้วผมมีความรู้ที่จะพูดได้มากพอผมก็จะพยายามจะ recap สั้นๆประมาณนี้ คลิปนี้ก็จะประมาณสั้นๆประมาณนี้นะครับ คุยกันได้ ให้ความเห็นกันได้นะครับ เดี๋ยว ก็ครั้งที่แล้วทำไลฟ์เนี่ยถือว่าคนจะชอบกันเยอะพอสมควรเดี๋ยวสักผมว่าเดือนละครั้งดีไหมเรามาทำไลฟ์กันเดือนละครั้งเนาะคุยเล่นคุย ปรึกษา market กันนู่นนี่กันได้เนาะเป็นแบบฟรีสไตล์ไม่ได้ลงลึกมากๆ หรือใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันในไลฟ์ได้ก็ดีแล้วก็ผมอยากจะให้ข้อสังเกตนิดนึงนะ วันที่มาไลฟ์อะผมเห็นละคำถามมันมีมาเยอะมากแล้วผมให้เมฆอะหยิบคำถามขึ้นมาคุยอะขนาดเราคุยคำถามกันเยอะมากนะ ก็ยังตอบได้ไม่หมด trick มันคืออะไรคือเวลาผมบอกว่าจะทำไลฟ์อะ แล้วจะให้เปิดโพสต์ที่แบบให้ฝากคำถามอะ คนจะฝากคำถามมันน้อย แล้วมาชอบถามตอนถามสด แต่สังเกตดูนะผมอ่ะจะเอาคำถามที่ถาม ล่วงหน้ามาตอบก่อน เพราะงั้นนะถ้าใครอยากจะให้ผมพูดหรือคอมเมนต์เรื่องอะไรอ่ะ พิมพ์คำถามมาล่วงหน้าผมจะได้มีเวลาเตรียมตัวแล้วก็จะได้สิทธิ์ในการตอบก่อนเพราะถ้าคุณมาถามในไลฟ์แล้วคำถามมันมามันเยอะอ่ะ เราก็ตอบได้ไม่หมดถูกป่ะ นี่คือทริคนะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องหุ้นคลิปที่ทำเป็นหุ้นรายตัวเป็น Deep Dive เนี่ยผมก็อยากทำนะแต่ว่าแล้วผมก็รู้สึกว่าคนก็ชอบเหมือนกันเพราะว่า อย่างคลิปโทสเนี่ยช่วงนี้แบบคนเหมือนคนก็ดูกันเยอะเหมือนกับแบบ อยากจะดูกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ แต่ว่าผมจะพยายามทำออกมาให้มันแบบข้อมูลให้มันครบถ้วนต่อหุ้นนั้นจริงๆแล้วก็ ไออย่างคลิปพวกอย่างนั้นนะผมอยากจะ รอให้มันมีพวก Investor Day ออกมาเพราะว่าถ้ามันมี Investor Day ออกมาเนี่ยมันจะมี Data ที่เอามาคุยกันได้เยอะ มันมี detail ค่อนข้างเยอะซึ่งผมจะสามารถที่จะเอามาแบบ เล่าได้ ดีกว่าการที่แบบ ทำมาแบบ Data ไม่พร้อมเนาะก็ ตอนนี้ที่อยู่ในที่ผมเห็นในปั๊บได้แล้วว่าคือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เพิ่งมี Investor Day มาตัวหนึ่งก็คือ Datadog เพราะงั้นเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวผม กลับไปนั่งดูก่อน ถ้าผมกลับไปนั่งดูแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันพร้อมอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมอาจจะเอา Datadog ออกมา ทำเป็นคลิป Deep Dive เต็มๆออกมากันดู นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังกันนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ